เงียบทำไมฮะบอกมาสิว่าไปกับเพนมาบอกมาสิว่าไปกับเพนมา
ข้าไปกับเพนมา
ข้าไปภูเขาทองมา แล้วรู้ไหม ว่าข้าไปเจอใคร
พระเหรอ
ข้าไปเจอเพนเว้ย ข้าไปเจอเพนมา ไอ้แก้ว วันนี้ไปภูเขาทองกับเพนมาใช่ไหม ใช่ไหม ฮะเอ็งบอกข้ามาสิเอ็งไปกับเพนมาใช่ไหม
เฮ้ยไอ้ลินไอ้ลิน
ฮะ
ไม่เป็นไรของเองวะ เพนจะไปกับแก้วได้ไงไปข้าวต้องรู้สิ
นั่นสิ ทำไมเจนถึงไม่รู้วะ ฮะ ทำไมเจนถึงไม่รู้ ว่าไปกับเพนน่ะ
ไอ้ลิน
ฮะบอกข้าสิ
ไอ้ลิน
บอกข้า
ไอ้ลิน ข้าไม่ได้ไปเว้ย ไอ้ลิน เองคาดคั้นไอ้แก้วเรื่องนี้ทำไมวะ เองคิดอะไรของเองอะ
ไม่ได้ไปภูเขาทอง แล้วนี่อะไรวะ ทำไมถึงมีเซียมซีพวกนี้วะ ฮะเอ็งบอกข้ามาสิ เอ็งไปภูเขาทองมาใช่ไหม
เซียมซีอะไรวะไอ้แก้ว นี่ตกลง เพนไปภูเขาทองเองจริงเหรอวะ
เงียบทำไมวะ เงียบทำไมฮะบอกมาสิว่าไปกับเพนมาบอกมาสิว่าไปกับเพนมา
เออ ข้าไปกับเพนมา
นี่เอ็งไปกับเพนไปจริงๆเหรอวะ เอ็งทำแบบนี้ทำไมวะ ฮะ เอ็งทำแบบนี้ทำไมวะทำทำไม ทำทำไมแก้วฮะ ทำอย่างนี้ทำไมวะ
เฮ้ยไอ้ลินไอ้ลินอย่าไอ้ลินไอ้ลินหยุด
เพนเป็นคนชวนพี่แก้วไปเองละจ้า คือ เพนเห็นพี่แก้วเขากังวลเรื่อง การชกนัดชิงแชมป์ที่กำลังจะมีขึ้น พี่แก้วเขามีเวลาซ้อมน้อย แล้ว ไหนเขายังจะต้องมาบาดเจ็บเพราะเพนอีก เพนอยากจะไถ่โทษ เพนก็เลย ชวนพี่แก้วไปขอพรกับพระธาตุที่ภูเขาทองนะจ๊ะ
ไอ้แก้ว ทำไมเอ็งไม่บอกข้าวะ
ใช่ ทำไมวันนี้เพนไม่บอกพี่ ว่าไปไก่แก้ว
พี่แก้วก็ไม่อยากให้เพ็ญบอกใครนะจ๊ะ คือ เขาไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขา กลัวคู่แข่งนะจ๊ะ
จริงป่าวะไอ้แก้ว
ข้าขอโทษนะเว้ย ข้าไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่
เฮ้ย เป็นไรวะเพื่อน ทำไมเอ็งไม่บอกข้าแต่แรกวะ งั้น ข้าไปช่วยเอ็งขอพรก็ได้เนี่ย ไอริน เอ็งยังมีเรื่องสงสัยอะไรอีกวะ
ไม่มีละ
เอ็งนี่เหมือนเหลือเกินจริงๆไอริน คิดได้ไงวะ ว่าแก้วหักหลังข้าเนี่ยอย่างนี้มันน่าเตะสักป้าบ ไปกินข้าวเถอะ กินข้าวเถอะ
นั่งรอตรงนี้นะจ๊ะ
เรือนแพ ล่องลอยคอยความรักนานมา คอยน้ำค้างกรุณา อยากมาจากดารา แหล่งสวรรค์